ฉันเป็นคนติดอ่าง อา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  มันเป็นมานานไม่รู้จะเลิกยังไง ก็มันคิดถึงอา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  โปรดพันธนาการให้ฉันได้ไหม อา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 
โอ้
อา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 
ย มันติดอ่างไม่ได้ต้องไปตัว
สวัสดีครับ มาพบกับพวกเรา Body Slam นี่ดูนิ้วไหนแลมแลมเลยครับ
นิ้ว
วันนี้พวกเรามาเปิดตัวซิงเกิลเพลงติดอ่างครับ ซึ่งเป็นเพลงใหม่ล่าสุดของพวกเรา แล้วก็เป็นซิงเกิลแรกดีกว่า อย่าบอกว่าล่าสุดเลยเป็นซิงเกิลแรกครับ แล้วเพลงเนี่ยผมบอกเลยว่าดังมากแล้ว MV ของเราเนี่ยพี่อ่างเถิดเทิงครับ มาจริงๆ แล้วเล่นฮามากไหนลองเนื้อสักหน่อยสิ
ก็ฉันเป็นคนติดอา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  มันเป็นมานานไม่รู้จะเลิกยังไง
มันคิดถึง อา อาอาอา โอ้ตั้งธนาคาร
โปรดพันธนาการให้ฉันได้ไหม
ฉัน ไหม โอ้ตึงตึงมันเป็นมานานเลิกไม่ได้ติดอ่างโอเค
โอ้แหลมเลย
ยังไงเดี๋ยวเจอตัวจริงครับ ผมกับพวกเรา Body Slam
เลยครับว่าตอนนี้ซิงเกิลของเราครับ
แพร่พันธุ์แพร่พันธุ์แพร่ขยาย ตอนนี้ดาราเพลงรักข้ามคลอง
เป็นยังไง
ทางช่อง True for You ฮะตอนนี้ ติดอ่างให้กับเราแล้ว
โอ้จริงเหรอเนี่ย
ไปดูเลยมั้ยล่ะ
ดูกันเลยดีกว่า
ไปดูเลยครับว่าใครเขาติดอ่างกันบ้างอ่ะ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 อ่างโอ้ยลุย
ก็ฉันมันคนติดอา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 ไม่รู้จะเลิกยังไงก็ติดอ่างไง
เอ้ยก็ใจเหมือนคงติดอาตึงตึงโอ้โหก็
ติดอะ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 
โอ้แหลมเลยมันเขาก็
ฉันมันคนติดอ่างอะ อะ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 
เออแหลมเลย โอ้